อุปกรณ์ครบในการอ่าทำมาหากินเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนพี่น้องนี่ทางหลังเฮาเนี่ยจะเป็นอ่ากกหมากส้มโอพี่น้องเอ้ยนี่อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ในการจูดเนาะจูดสวนพี่น้องเอ้ยเฮือนฮ้างอยู่ที่ชนบทลาวใต้เด้อพี่น้องเด้อนี่บนดอยโอ้เฮือนนี่ก็ได้มีแต่ไม้งามๆเนาะเสานี่ไม้ที่ว่าแข็งแกร่งที่สุดเนาะปวกก็กินบ่ได้พี่น้องเอ้ยนี่ขออนุญาตถ่ายนำเด้อบัดนี้เด้อเจ้าของเฮือนเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ยเราจะทำการจูดเลยบัดนี้เนาะนี่พี่น้องมันไหม้แล้วไหม้แล้วพี่น้องเอ้ย นาเพิ่นมาที่ไสเด้โอ้นี่ไทยต้นเนาะเราดุได้เฮ็ดเวียกนี่เบิ่งนี่ <coughs> อ้อสบายดีตาแน่เบิ่งพ่อใหญ่เพิ่นนี่ดำขวัญจักเพิ่นได้มาที่ไสเนี่ยไปหาเองโอ้ดุมันขนาดเลยพี่น้องนี่เอาละเห็นบ่เฒ่าคนแก่เพิ่นนี่พ่อใหญ่บ้านเนาะนี่อุปกรณ์ครบในการอ่าทำมาหากินเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนพี่น้องนี่บ่ว่าผ้ามีดขวานพี่น้องเอ้ยครบวงจรเนาะนี่กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคนเนาะ
Wow.
โอ้อยู่บ้านเก่าคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาจูดสวนสวนสาลีหรือว่าข้าวโพดพี่น้องเอ้ยตอนนี้กำลังทำการเตรียมอุปกรณ์เนาะนี่เดี๋ยวไปพี่น้องเอ้ยทางหลังเฮาเนี่ยจะเป็นอ่ากกหมากส้มโอพี่น้องเอ้ยนี่กกใหญ่ๆนี่เนาะไปพี่น้องไปกันเลยส่วนอันนี้จะเป็นอุปกรณ์ในการจูดเนาะจูดสวนพี่น้องเอ้ยนี่กำลังไปเนาะแถวเหือนห่างพี่น้องเอ้ยเหือนเขาเจ้าบ่อยู่เนาะนี่นี่คือเหือนห่างเขาเจ้าเนาะเขาเจ้าจะบ่อยู่แล้วปะทิมเนาะพี่น้องนี่จนว่าเพพังหมดเลยพี่น้องเอ้ยนี่จะเป็นสวนเนาะขุดคุมเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยนี่ทำการจูดแล้วก็อนามัยเนาะหลังจากที่ว่าอนามัยเป็นที่เรียบร้อยก็ต้องปลูกพี่น้องเอ้ยปลูกสาลีหรือว่าข้าวโพดเนาะ
Wow.
นี่ อยู่สวนบ้านเก่านะครับ อยู่สวนบ้านเก่าเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยมื้อนี้แดดพิเศษเลย นี่เฮือนห่างเนาะ เฮือนห่างอยู่ที่ชนบท ลาวใต้เด้อพี่น้องเด้อนี่บนดอย โอ้เฮือนนี่ก็ได้มีแต่ไม้งามๆเนาะเสานี่ ไม้ที่ว่าแข็งแกร่งที่สุดเนาะปวกก็กินบ่ได้พี่น้องเอ้ย นี่ขออนุญาตถ่ายนำเด้อบัดนี้เด้อ เจ้าของเฮือนเพิ่น นี่พี่น้องเอ้ย เสาก็มีแต่เสางามๆเนาะ สมัยตะกี้จะบ่มีอ่า ตีนเสาเนาะเขาเขาเจ้าบ่ถอกเนาะ มันเป็นที่ว่าเส้นทางมันการไปมายากเนาะบ่มีตะกี้ หากเดี๋ยวนี้นี่เส้นทางทะลุไปมาสำบายพี่น้องเอ้ย นี่เขาเจ้าจะเอาหินเนาะหิน แปะๆงามพี่น้องเอ้ยนี่สมัยตะกี้เขาเจ้าเอาหินแปะแล้วก็ ตั้งใส่ดินเนาะแล้วก็ตั้งเสาพี่น้องเอ้ยนี่ คักบัดนี้นะ นี่บรรยากาศ ดีหลายมื้อนี้ แดดก็พอแดดพี่น้องเอ้ย อันนี้จะเป็นอ่าต้นมักซิดาเนาะ โอ้ยเราจะเริ่มเลยบัดนี้พี่น้องเริ่มจูดเนาะ จูดสวนบ่แม่นจูดเนาะพี่น้องเอ้ยจูดสวนเด้อ ใครอยากมาจูดก็มาได้เนาะอยู่ที่บนดอยสันบทลาวใต้พี่น้องเอ้ย คักคักมื้อนี้นะนี่ อากาศร้อนมื้อนี้โอ้ยแดดเป็นพิเศษเลยพี่น้องเหมาะกับการจูดสวนเนาะ นี่ ตะกี้ ตะกี้มันเป็นเฮือนของข้าพเจ้าเองเนาะนี่ หันบอนกกซักสูงๆหั่นเนาะแต่ข้าพเจ้าย้ายไปบ้านใหม่แล้ว ก็เลยปะทิ่มเนาะ ดินนี่ก็ได้ นี่มื้อนี้ทำการจูดสวนพี่น้องเอ้ย ปลูกสาลีเนาะ จะสิเกิดหรือบ่บ่ฮู้เด้อนี่กำลังทำการ จูดแล้วก็บัดจูดแล้วก็อนามัยเนาะหลังจากที่ว่าอนามัยเรียบร้อยก็ ปลูกสาลีพี่น้องเอ้ยปลูกให้ลูกให้หลาน กินพี่น้อง
A few moments later.
นี่บรรยากาศถือว่าดีพอสมควร
One eternity later.
แดดคักมื้อนี้ นี่คืออุปกรณ์เนาะอุปกรณ์ในการจูดสวนเนาะโอ้ยแดดมื้อนี้บ่ใส่หมวกพี่น้องเอ้ย แดดหลาย แดดหลายพี่น้อง นี่ ของแท้ของแท้พี่น้องเอ้ยอยู่ชนบทลาวใต้คือเก่าเด้อมื้อนี้เด้อ อืมแดดอดเอาเนาะสีทนได้เด้อพี่น้อง ของแท้เตรียมลุยเลยบัดนี้พี่น้อง โอ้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  ยังวะ กระหอกเว้ย จุกระหอก นี่พี่น้อง อันนี้จะเป็นสวนกาแฟของเขาเจ้าเองเนาะ ตะกี้เขาจะปลูก โอ้ยใหญ่พอสมควร นี่ มีกาแฟแล้วก็มีมักมีเนาะ ต้นส้มโอ หรือว่ากกสักพี่น้องเอ้ย ครบวงจร นี่ กกสีดาก็มี เราจะทำการจูดไปเลยเนาะ จูด เราจะจูดแต่เบื้องนั้นก่อน เบื้องขวามือเนาะ แล้วก็มาซ้ายพี่น้องเอ้ย โอ้ยกระหอก มาแต่ไสวะ โอ้ยผมเย็นสบายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ นี่คือกกส้มโอพี่น้อง ใหญ่เติบ เย็นสบาย เย็นสบายเสานา สิจูดแนวใดบัดนี้ มันไหม้บ่วะ คือว่าบ่มีอาหารมันนี่ อาหาร อาหารหรือว่าหญ้าเนาะ หญ้าที่ว่าที่จะไหม้หั้นนะ มันบ่มี ต้นไม้บ่หลาย โอ้ มันสิบ่ไหม้ละหัวเขาบ่เนาะ นี่พี่น้อง อยู่บ้านเก่าคือเก่าพี่น้องเอ้ย เราจะทำการจูดเลยบัดนี้เนาะ นี่พี่น้อง ไหม้แล้วไหม้แล้วพี่น้องเอ้ย จูดไปเลยเนาะ เรื่อยๆพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ในคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจสู้ต่อไปว่าซั่น จัดไปจูดไปเลยพี่น้องเอ้ย ฝากให้บรรดา เอฟ ซี ภายในและต่างประเทศเนาะ เพื่อได้ติดตามกันและให้กำลังใจกันเสมอเด้อพี่น้องเด้อ นี่จูดบัดนี้นะ โอ้ยฮ้อนเนาะ ฮ้อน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  ของแท้ของแท้ เอา หมด โอ้ไฟกำลังลุกพี่น้อง นี่ไฟ กำลังลุกเนาะ โอ้คักๆมานี่นะ แดด แดดหลาย ว้าวอุ้ย ไม่มือ พี่น้อง โอ้ยของแท้ของแท้โอ้ยตายตายตายฮ้อนฮ้อนฮ้อน ไม่บ่ละเอียดเนาะมันเลือกบ่อน มันเป็นแนวใดกันแท้วะ ฮ้อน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 พี่น้องฮ้อนฮ้อนหลายฮ้อนหลายฮ้อนหลาย นี่ ทางหลังเฮานี่กำลังทำการจูดพี่น้องเลยไม้งามขนาดเนาะนี่เนาะ โอ้แดดหลายพี่น้อง ว้าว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 โอ้ลุก งามเนาะ นี่พี่น้องกำลังไหม้ไฟลุกเลยบัดนี้นะ โอ้ย สู้ควันไฟบ่ได้พี่น้อง โอ้ย ร้อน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 พี่น้อง โอ้ยของแท้มื้อนี้เนี่ย โอ้ยคักคักคักแดดพี่น้อง
A few moments later. One eternity later.
ก็ถือว่าจูดเป็นที่หำห้อยเนาะนี่เกี่ยมกับบ้านกับซองพี่น้องเอ้ย โอ้หัวหน้าเพิ่นมาที่ไสเด้ โอ้ นี่ ไทยต้นเนาะเราดุได้เฮ็ดเวียกนี่เบิ่งนี่ อ๋อสบายดีตาแน่เบิ่งพ่อใหญ่เพิ่นนี่ดำขวานจากเพิ่นได้มาที่ไสเนี่ยไปหาเองโอ้ดุมันขนาดเลยพี่น้องนี่เอาละเห็นบ่เฒ่าคนแก่เพิ่นนี่พ่อใหญ่บ้านเนาะนี่อุปกรณ์ครบในการอ่าทำมาหากินเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนพี่น้องนี่บ่ว่าผ้ามีดขวานพี่น้องเอ้ยครบวงจรเนาะนี่